ไหวจ้ะแม่จ้ะเอื้อย
โอ้นวลสวีกลับมาก็ดีคือกัน แม่ก็คือฮอดหลายหลายแม่จันทา ว่าจังใดน้อแม่ดองเอ้ยแนวใดที่ ข่อยได้ว่าให้กับเจ้าไปแล้วข่อยก็สิขึ้นที่ดินที่ให้ที่หน้าข่อยให้ลูกสาวของข่อยนวลสวีและลลิตาให้เขาไป เฮ็ดกันเองเด้อยาย
นวลชวีมามื้อนี้ก็เรื่องนี้ละแม่
บ่มีหม่องอยู่สันดอกว่าสิมาขออาศัยอยู่กับแม่นี่ล่ะจากว่างจากข้าวซ้ำพังหาหม่องอยู่ได้ก็สิไปดอกสิให้อยู่นำบ่น้อ
โอ้ยสำหรับแม่นี่บ่มีของขัดดอกลูกหลาเอ้ยสำหรับว่า ยายจันท่า ที่ให้ที่หน้าที่เจ้าเอามาจำนำมาขายไว้น้ำข่อยข่อยกะสิคืนให้เจ้าและนวลชวีและลลิตาเป็นผู้ดูแลเป็นผู้เบิ่งแง่งเอาแต่ว่าที่เฮือนของข่อยที่มีอยู่นี่กะสิให้ดาราลูกสาวใหญ่ข่อยเป็นผู้ดูแล ว่าจังไดเนาะลูกหลา
ดีใจบ่แม่
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนายที่ให้การซอยเหลือเทือนี้บุญของบุญคุณของคุณนายเนี่ยฉันสิบ่ขอลืมถ้าหากมีโอกาสฉันสิตอบแทนเด้อ
แม่ครับ คำตากะกราบขอโทษแม่หลายๆเด้อ ที่ ลูกเต้านี่ ได้อยู่นำกันบ่ได้สู่ได้ขอแต่ว่าคำตานี่สัญญาว่า หากว่ามื้อใด หาเงินหาคำ พ่อเหมาะพ่อสมควรแล้ว ก็สิจัดพิธีแต่งการแต่งงานให้มันสมฐานะสมศักดิ์ศรีของแม่จังใดลูกก็ขอกราบประทานอภัยไว้ซะก่อนเด้อแม่เด้อ
เอออันเรื่องจังสั้นน่ะแม่ให้อภัยลูกทั้งหลายเพราะว่าแม่ก็ฮักลูกแม่ตามใจลูกทุกคนแม่ก็ลงผิดมาโดนแล้วยายเอ้ยจังไดเฮาก็เป็นท้องแผ่นเดียวกันแล้ว เจ้าก็ให้อภัยข่อยเด้อเด้อยาย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
แหม่ถ้าจังสันเดี๋ยวดาราน่ะสิไปจัดที่อยู่ที่นอนเตรียมอาหารไว้ท่าต้อนรับ น้องหมูน้องๆได้แม่เด้อ
ไปลูก
จ้า
โอ้เงิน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 โอ้เงิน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 ลำนาจเหลือเกินดังปรารถนาทุกคนอยู่ในโลกา ทุกคนอยู่ในโลกาบ้านนอกบ้านนาไม่ว่าที่ใดไม่ว่าที่ไหนต้องการแต่เงินอกหักนี่เพราะเธอแล้วหนา อกหักนี่เพราะเธอแล้วหนาสงสารเมตตาตัวข้าได้ไหม ความรักอยู่ในดวงใจ ความรักอยู่ในดวงใจโอ้ยไม่มีวันจะหายห่วงชอบหลอกชอบร้อนให้นอนละเมอ ตา วันช้ำเจ้าผู้ตา วันช้ำน้องอยากขอเมื่อนำกับอายสิได้บ่ ต่อลอลอง ต่อลอลองกินน้องให้ส่งข่าวสาวหมอลำสิมานั่งใกล้ๆบ่ให้แม่นคิดน้ำนั่นแหละนานวลในนา นานวลในนาทางตาผู้สักไผในละน้องอยากเป็นไผละแม่เจ้าบ่ลำลูกไผหมอลำเพิ่นบ่อยากได้เจ็บในใน ใจไผแล้วมันเจ็บในในหัวใจน้อง
ในตอนนั้น แม่สายันก็เลยขึ้นที่ให้ที่หน้าที่เฮือนให้กับแม่จันท่าเพื่อลูกๆก็สิได้อยู่อาศัยแม่จันท่าก็เลยขอบบุญขอบคุณ แม่สายันในตอนนั้นซะแล้ว ใส่เรื่องล้องทั่วเท่าสยามทินดินอุดม สมญาน้ำไทยพุทธได้หุ่งเฮืองเจริญกลา มีองค์พระมหากษัตริย์เจ้าปกครองเฮาตุ้มไผ่ พระสงฆ์นิกรน้อยใหญ่มีความสุขหลากล้วนประมวลเท่าทั่วไทย ชาติศาสนาที่อยู่ได้เฮาพวกไผ่เช้านี้ก่อน มาประติสังขรณ์วัดว่าอารามไว้ ให้พระเณรอาศัยสนจำพรรษาเพียรเหล่า ศาสนาของพระพุทธเจ้าที่เฮาได้นับถือ ทำบุญกันสู้มือมันเอิบอิ่มทั้งใจแขกทั้งไก่ขนาดน้ำว่าสยามเมืองยิ้ม การกินทานบ่มีถิ่มคุณธรรมก็ล้นเปลี่ยม ศีลธรรมอย่าให้เสื่อมของธรรมเนียมฮีดเขา ให้เฮาได้แม่รักษา นี่นอ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมือนี่จะเป็นดีอกดีใจกันยังวะ ลูกชายของผมบอกบุญมามันตาบอดมาตั้งแต่น้อยๆบ่เห็นหุงจักเทีย เดี๋ยวนี้มันก็ตาดีแล้วเออเทวดามาโปรดเออได้กลับขึ้นมาอยู่น้ำพอโอ้ยแต่ว่าสมือนี่จะว่าเป็นจังใดดอก ลูกก็มาอยู่น้ำก็เป็นซึมซึมเศร้าเศร้า ข้าวน้ำก็บ่อยากกินเออเอิ้นมากินข้าวกินน้ำก็บ่อยากมาอักแต่อยู่ในห้องในเฮียนเปิดแต่ไฟเบิง หรือแม่นไม่เห็นหุงไม้มันสะอ่อนไฟเนาะเนาะเออมันค่อยเปิดแต่ไฟบ่ออกมาหาอ้ายหาเพียอ้วนได้อ้วน อยู่ใส
ย่านดี ย่านตีว่าอายนี่เท่า อยากปากอยากเบา ห่าวน้ำบ่าวสำน้อย
โอ้ <laughs> อารมณ์ดีอยู่น้ำเนาะ
อย่าไปทางนั้นนะเจ๊
โอ้ ย จะสูบคอแห้งหลาย
ยัง
พอเถาแล้วกระดูกมันสิผุได้เนี่ย
ไม่ไกลฟัง
<laughs> ไม่ไก่ฟังนางไก่หวย
นั่งใกล้ห่วย สุกลงหุ่นเนี่ย
<laughs> วัน <laughs> คือจังสี่ดอกวันเอ้ย
จ้า
สังเกตน้องสังเกตนุ่งบ่ซุมือเนี่ย
ไปยัง
แต่ผัดมันกลับขึ้นมาบ้านมันตาดีแล้ว เขาน้ำเอิ้นมากินข้าวกินน้ำมันกับว่ามากินน้ำหรือมันเห็นพอไหมมันอยากอายเหรอ
บ่ละ
มันเป็นจังไดสันมันอักแต่อยู่ในเฮียนในซ่านมันเป็นจังไดถามน้องถามหนึ่งมึงบอมันมีอย่างในอกในใจมัน
ว่า
อืม
ไปมันอยากให้เจ้าเมียมาเลี้ยงมันอีกเล
เว้
ย
ย มันก็ได้
จะสุกแห้งไหล
เอามาเท่าปันนี่เออแม่นเฮาจะได้เลี้ยงเขาเขาจะได้เลี้ยงเฮาอืม สันเด้
มันซึมมันเศร้าวะตี
เออมันซื้อมันเศร้า
คอยกับว่าอยากเดา
เป็นจังได
ต้องถามอย่างไรคือมันนอนห้องเดียวกัน
เอามาล่ะเอ้ยอ่ามันพากันอักบัดทุกคนแต่มันเป็นจังไดมาพอฟังเบิ่งดูเออ
ครับพ่อ
เป็นจังไดอ้ายพี่พวกเจ้าบุญมานั่นน่ะบ่อยากกินข้าวกินน้ำอักตัวจะในห้องในหอมันเป็นจังไดลูก
ผมก็สังเกตเบิ่งเบิ่งโดดแล้วพอ
เออ
มันสีหน้าเคร่งเครียด
แม่นอยู่ครับพ่อ
กินบ่ได้นอนกับบ่หลับ
เออนั่นที่
เวลากินข้าวกินปลานี่ก็คือกัน มันก็บ่มากินน้ำหมูเฮา
ที่ว่ามันปม
อักแต่อยู่ในห้องนี่พอ
เออ
แม่นแล้วพ่อ แต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ยผู้ผมส่วนไปหาเล่นหาอย่างมันก็บ่ไปน้ำหมูจักเทื่อเข้าก็บ่กินส่วนไปใส่มาใส่มันก็บ่ไปยักเทื่อ
อืม
สงสัยอยู่พอ
สงสัยยัง
สงสัยอย่างหนึ่ง
เนี่ย
ย่างไหน
สงสัยมันมักผู้สาว
แม่นแล้วพ่อ
ไว้ มันมักผู้สาว
ครับ
ผู้ใดล่ะ
เอา กระสาวจำปาเด้พ่อ
เออ
พูน่ะ แต่แต่มันท่าน ตาดีอย่างแต่มันตาบอดพุ่นมันมักเขาน่ะ
บ้างสัตติอ้วน
ตาดีขึ้นก็ถือว่ามันคิดฮอดเขาตี
อืมลองเอิญมันมาถามเบิ่งดูอ้วนมันแมนบอขั้นแมนมันกับบ่ยากได้ล่ะไปสู้ไปขอก็ได้ตัวอ่า อาบุญมาเอ้ย
ฮะ
ลูกละ เอา
เอาผู้ใดเป็นลาเดี๋ยวนี้
ขึ้นนาบูดแท้ เอากะลาเบิดทุกคนนี่ล่ะ
บูดโอ้ เห็นว่าหนาบูดขอยว่าจะว่าบุญมาจะได้จะว่าบูด
คือ คือส่งบ่มีชีวิตจิตใจแท้บ้านเนี่ย
อย่าไปไม่นั่งนะโมสู
กันย่างดีๆได้ปะยังก่อนเดี๋ยวนี้
มึงสิเลยไปแม่มึงใส่บักฮานี่ก็ได้
เอาเอา นั่งพี่นั่งพี่อืม
เอาบักนี่ใจมันมีชีวิตจิตใจเนาะ
อ่ะ
จ้างหันใจแต่ก็สั่นน่ะ
เป็นจังไดบุญมาเอ้ยแต่พัดกลับขึ้นมาหาพอเนี่ยแท่นซีสิดีอกดีใจไม่กินข้าวกินน้ำห่วมพอห่วมอ้ายห่วมพี่ห่วมน้อง เป็นหยังจังค่อยขัดผ้าเข่าอยู่จังสั้นอักแต่อยู่ในเฮือนมันเป็นจังไดลูกเอ้ยเว้าให้พอฟังมันก่อนหน้า
แอนหนักอกเรียงใด
อืม
ย้อนคนอีหยัง
อืม
บ่หนักอกหนักใจดอกพอเอ้ย
เอาคือเป็น
มันมีเรื่อง คิดอยู่ในใจของบุญมานี่แหละ แต่ว่าบ่ท่านได้เว้าสู่พอฟังอยากอาย
อยากบวชดิ
โอ้ยอย่ามาเว้าเรื่องบวชน้ำข่อย ศูนย์เว้ย
ว่ากันนี่มึงอารมณ์เสียได้
อารมณ์เสียเบิดละ
เอา
ขีนหูเบิดผู้ใดเว้าอยู่นี่
เอาคัดเว้าพอกะสิหูลึกๆเอ้ยก็เว้ามากสันตัว
อ๋อ
อืม
ผมก็อยากเว้าอยู่ดอกแต่ว่าผมนั่นอยากอายพอบ่กล้าเว้าน้ำพอ
บุญมา
ไอ้อยาก
พอได้เนี่ยลูกพอได้เนี่ยอายให้หยังลูกเอ้ย
อันนี้แม่ได้ดิแม่ได้ดิ
โอ้ย
ก็อย่าว่าแม่เถอะ
ลูกเอ้ย
พ่อแล้วก็แม่ซะนะพ่อ
อัน คือว่าจังสี่ดอกสำหรับลูกนะอยากได้หยังพอก็ให้ได้ตัว แม่แต่ชีวิตพอพอก็ให้ได้ตัว มีหยังกับปรึกษาพอเนี่ยตัวลูกเอ้ย คนอื่นดีกับว่าทอพอเด้
เว้าอีหลีบ่ล่ะพอ
โอ้ก็เว้าจากใจจริงเนาะ
ถ้าบุญมาบอกพอแล้วนั่น พอต้องเฮ็ดให้บุญมาให้ได้ได้พอ
เออเอาบอกมา
ไอ้อ้วนเป็นพยาน
อะไร
เป็นพยานเนี่ย
ไม่เป็นจักรยานจังเลยเดี๋ยวนี้
พยาน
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 พยานพ่อพานพ่อแม่จักรยาน
กับพยานคือกันบ่
โอ้ยกับบ่ละ
พยานน่ะจ่อใส่มึงจักรยานเอาไว้เถาปัน
พยานเดี๋ยวนี้
พยานก็คือเจ้านั่นแหละ
พยานก็เป็นหลักฐานให้ผู้ใดเว้าไปอีหยังเจ้าก็จำไว้เออถ้าเขาลืม
เขาก็เป็นลักอีกแล้ว
เอาเว้ามาลูกเอ้ย
พ่อครับ ผมนั่นหลงมักหลงหัก สาวจำปาตั้งแต่ผมนั่น บ่ท่านได้เห็นหุงพอกะหูอยู่ตัว จนทอดทุกมือนี่ ผมเห็นหุงแล้ว ผมได้เห็นตัวจริงเสียงจริงของสาวจำปานั่นนะ ใจผมนี่พ่อเอ้ย
เอ้ยตาย
เป็นตะกินตะนอนผมขึ้นนอนแต่เขาพ่อเอ้ย
หาขวดโลมากูได้สู
เจ้าจะ
โอ้ย
หากระดูกมันโลนใส่กระดูกขวดโล
พอ
เออ
ผมก็เลยยังไงพ่อนั่น ไปขอสาวให้ผมแหน่สันนิ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
โเรื่องนี้ติ
เออนี่ละเรื่องนี่ละ
ลูกเอ้ยคันเว่าเหตุแต่พอฟังที่แรกนั่นพอไปขอแต่โดนแล้วป่านนี้พอได้อุ้มหลานแล้ว บิดไว้อย่างโดนแท้ <laughs> แม่นบ่อ้วน
ว่าว่าปัดเจ้าของมีเงินขาด
มึงขนาดเสียออกตั้งแต่ที่แรก
โอ้ย
เนาะ
ก็จะอายนี่แหละเนาะ
โอ้ย อ้วน เงินแนวอื่นบ่มีดอกแต่ว่าเงินขอลูกไผ่เนี่ยมี แม่ตนทีมสมบัติไว้ให้พอ ซอยแหวนเงินทองแล้วสั่งไว้ว่าคาถาคอยไปตายไปแล้วเอานี่เด้อไปหมั่นลูกไผ่ให้ลูกเออขอลูกไผ่ ว่าสั้น
ว่าอยู่นี่เจ้ามีเงินนี่พอ
มี
ข้าสั้นกลางที่นะ
เออ
ขอให้ลาน้ำแน่
โอ
โอ้ย้
ย
เดี๋ยวมาลาตัว
อย่าว่าลาเถอะ ลาซ้ำนี่น่ะอ้ายมันสิซ้ำใดล่ะพอลุงอ้วน
ถ้าพี่พรนี่แหละ
โอ้พ่อไปเผาแล้วรุ่นเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ขั้นมามีแท้ๆขายหน้าทงตีนบ้านก็ได้ทุกวัน
นั่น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 พอ อีพ่อสิขายหน้าช่องตีนบ้านมาตี
เออ
เอาขายไปแล้วเฮาสิเอาหนังเฮ็ดกินละบัดนี้เนี่ย
อุ้ยพอกับว่าไปซื่อๆนี่ล่ะเนาะ
ขายไปยังพอ
<laughs> ความมักแห้ง
เอาแต่ญาติเนาะเจ้าก็เลย
จุงอีพ่อแหละไปขาย
ได้พ่อบาทบ่บุ
มีผู้ซื้อพอกันสิขายอ้วน
จ้า
อย่าว่าดู ไปหาขันหมากลากไม้มา
เนี่ย
มาอย่าง
ลากไปใส่
โอ้ย เนาะเจ้าก็ได้เนาะจังปึกคักปึกเนี่ย
ปึกอีหลีล่ะ
มันขนาดก็เราลากไหมวะนี่
ขัน โอ้ยเนาะขันหมากล่างไม้นี่มันเป็นคำเปรียบเปย
แม่นแล้ว
เข้าใจป่ะ
คำตรงตัว
เออคำตรงตัวนั่นนะ
เออ
อ๋อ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 
เป็นเป็น
ข้ามตรงตัว
คำตรงตัว
เออ เออ
ตรงตัว
โอ้
ไป ไปเอามามันก็เต็มมีหมากมีผู้ไปสู้ไปขอสันตัวอืม
เออกระวางท่านเนี่ยแปลขันดอกไม้มา
เออ เออ
กระวางสั้น
เออ
ไอ้ขันหมากลากไม้ขอยกระวางคนสิให้ข่อยไปลากไม้สิไปข้าเจ้าเลี้ยเฮ็ดเทียนหุ่น
เฮ้ยก็ยังว่าคำตรงตัวเนาะ
เออ
ไป
แม่นเจ้าอันนั้นติ
เออเออพอ
เออ
เขาเบิ่นพี่น้องเมื่อบ้านไปยาคนตี
เอา เอิ้นไปยุติ
อ้าวไปขอสาวก็มีพี่มีน้องไปน้ำตะเนาะ
เอาไปน้ำทางกับเอิ้นน้ำทางบ่ได้ติว่า
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะพ่อ
ไปเอิ้นน้ำทาง แล้วข้าเจ้าสิอยู่เฮียนเขาจะอยู่จากว่าเจ้าสิไปเอิ้นบ่ข้าเจ้าสิอาบน้ำแต่งตัวถาบ่เอาจังที่
เอาจังใด
ให้จังน้อยไปบอกผู้ใหญ่บ้านเปิดหอกระจายข้าวให้
เออแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
กายเพิ่นว่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวันนี้เป็นมื้อสันวันดีเออ้
เอ ย
พ่อใหญ่เราจะไปขอสาวไปมันสาวให้ลูกชายเออ
ปาด
เออ
ว่าพ่อใหญ่บุญมีนี่ติ
ใครว่างก็ไปช่วยพ่อใหญ่บุรีเป็นแขกผู้มีเกิบ
เอ้ยมีเกียรติก็ว่าเนี่ย
มีเกียรติ
เออไปไปกับไปเป็นไปเป็นมู่
โอ้ย
เวลากลับก็อย่ากลับมือเปล่าหาเพิ่นมีข้าวปุ้นกับ ข้าวต้มกล้วยให้คนละถุงนะ
เฮ้ยจักย่านผู้ใดญาติเบ้าเนาะ
อ้วนหน้าพอสิบ่ทอกระโดงนี่ติ
โอ้ยบ่ว่าแต่ท่อเขาดงดอกพ่อท่อกองเพี้ยนคุณต้น
โอ้ยบอกมาพอมัน
หนาใหญ่คือหยังเด็ดตัว
บ่อ้วนปะ
ไล่ยิ้มคือจะคือแปรยิ้มไม่ค่อยเห็นเป็นตัวนะ
ไปมื้อนี้เลยปะ
แปร
เพิ่นว่ากามคุณห่อนปะนอนไฟอยู่ใกล้ทาน หาแต่ทั้งขีดานความต้องการบ่สิ้นทวินโออาวน้ำ ตัณหามันลึกล้ำ ทะเลอังวังสมุทรความสิ้นสุดบ่มีพอทอเทียมมันใดเท่า เห็นรูปเงาอ่อนงามเกียง ยินแต่เสียงใจอ่อนอ่อน ปากได้กินสิ้นตอนหูได้ฟังรถลิมกามกลัวกอมนอน กิเลสมันผ้าห่อนบ่ได้อยู่เป็นสุขความหิวโหยผ้าเป็นทุกข์บ่มีวันสิ้น กินบ่เต็มผ้าใจโนมกามอารมณ์มันอุกอัง นิธิกามาปะลังทุกขังตัณหามันถูกหอน หาแนวเท่าทอบ่มี นี่นอ
ไปเถอะพอไปโอ้ยผมใจห้อนแต่ได้ดินี่ไปเถอะไปเถอะ
เราปวงชนเกิดเป็นคนนว่าประเสริฐเราถือกำเนิดเกิดใต้ฟ้าเดียวกันถิ่นวันเนิดบ้านเกิดของฉันก็ถือว่าสำคัญชัยภูมิเมืองงาม ที่ลาบสูงของภูมิประเทศก็เป็นคงเขตใต้ฟ้าสีครามแม่น้ำผ่านเขื่อนจุฬาไหลลามชัยภูมิเมืองงามก็เป็นแหล่งชุมชน คนถามถึงบ้านว่องวานเสือกอผมเป็นลูกเจ้าพ่อพญาและเพิ่นตั้งใจมันแจนสารผมอยู่บ้านกำทิลผู้เขียวเลี้ยวไปเห็นผู้เรียงลันเลียนตามตายขลายเอาหายพุงลิงหรือค้างนี่ไปหอดงูสางกวางเม่นบางมี คนมากมีน้ำใจก็ประเสริฐไปดูเอาเถิดลูกสาวลำน้ำพรม ตั้งแต่เกษตรสมบูรณ์เหมาะสมก็เป็นลูกน้ำพรมเพราะเป็นถิ่นเดียวกัน ลำน้ำพรมเชื่อมโยงไหลผ่านสาวปั่นจักรยานจนขาสี่ขาสั่น กล้วยอ้อยสร้อยปีเผือกมันก็ไม่อดเหมือนกันนั่นคือเกษตรสมบูรณ์ขั้นหมุนไปเกี่ยวผู้เขียวอีกต่อผู้สาวลูกเจ้าพ่อทั้งน้องแสงบ้านแกงแง่งแวลไม้แฟนคงเขตแฟนขึ้นซื้อลือหาตกเมษาสงกรานต์ให้ทานไปดูได้ ขั้นไผไปแล้วติดใจบ่อยากจากฝากน้ำหอมและแป้งเอาจับทิมใส่คลุนแตกจนจนคนลังลามไหลขั้นไผไปก็คงเห็นเผ่าประเพณีบาน ไปเด้อทานไปชมวัตถุเก่าตั้งแต่ปู่ย่าเฒ่าก็ยังได้นับถือ สู่มือนี้ก็ยังอยู่เดิมดาให้ไปชมศาลาใหญ่ก็คอนโดพุน มีศาลาด้วยกันตั้งพันห้ององค์พระมาลัยทองยาวสุดยี่สิบวามรอยพระบาทของพระศาสดาคนกราบไหว้บูชาเป็นมิ่งขวัญปลวงชน องค์เจดีย์ตั้งสูงตั้งงานนรกสวรรค์สร้างไว้เตือนใจคน ใครไม่ซื้อกับลูกผัวจะขาดสนยมมาบานท่านยนเดี๋ยวจะโดนหอกแทง ทุกคืนวันคนเที่ยวกันดาดดื่นวัดพระธาตุสามหมื่นเมืองฟ้าจำแรงยามยำสุริยันยอแสงไปนั่งดูตะวันแดงอยู่ริมฝั่งคลองบึงขั้นบึงมันกว้างน้ำหนองสามหมื่นนกเจ้าบินบึนบึนกะย่างผายไฟดอนหอกและจอนตามเล่าเขาขันหันไปดูในหนองกับพ้องปลามันบอนขั้นอ่อนซ่อนแค่คุ้มกันพันไลว่าสิไปให้พ้นผัดมาพอเต่าหน้า ขั้นเอาก่อนหน้า ก่อนหน้าสิเอาเต้าไปแกงคำหาเครือมามัดปัดถือข้างเล่นซ้ำ เอากำเล่นไว้คำไปถือกระต่ายตายกูตายหานี่ผัดนี้แท้แต่ของ ไปบ่นองไปกินเต้ากับแล่นนกเจนแว่นมันขันอยู่วงหนองคลองน้ำสมญานามวัดพระธาตุสามหมื่นสาธุชนดาดื่นคงประจักษ์มานาน วัดเก่าแก่ปูชนียสถานเป็นวัตถุโบราณผู้คนศรัทธา องค์เจดีย์บรรจุอัฐิพระสารีริกธาตุของพระศาสดา วัดศักดิ์สิทธิ์คนนับถือลือหาทั้งใกล้ไกลก็มากราบไหว้บูชา เดิมทีมีองค์เจดีย์เก่าก่อนมาประติสังขรณ์ร่วมแรงศรัทธา หลวงปู่ศรีทัตพระวิปัสสนามาก่อสร้างศาลาหลายห้องเป็นพัน ผู้เขียวนั้นเมืองสวรรค์ปั้นแตงอยู่ตำบลบ้านแกงมีแหล่งเที่ยวชมไปกราบก้มพระธาตุเก่าศักดิ์สิทธิ์เฮาขอพรในชีวิตสิหุ่งเฮืองเรื่องรุ่ง
เมียบ่พอเมียบ่พอ
ธรรมดา ยังไหว ไปขอภาษาบันเฮา
ไปไปขอไปแห่ขันหมากขอสาเด้อ มาบ่
มาลูกมา
มา ไปลูกไปไปไป
ผ้าอยู่ลายปัดปลายจางหายพี่น้องเอ้ยย่ายจันท่าทั้งจำป่ากลับสู่เฮือนขึ้นเยาสงกาเจ้าเป็นใบบุญให้ได้เพิงคงบ่ตายแล้วหานี่ได้ขึ้นบ้านเก่าหลังย่ายจันท่าเล่าว่า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่